นินาสตฺตาเดนะคุถังภูเชมะข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยเรื่องสักลกาักทั้งหลายเหล่านี้นินาสัฺตาเดนะธรรมภูเชมะข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระธรรม ด้วยเครื่องสักราระทั้งหลายเหล่านี้อิมินาสัก,กาเลนะฉันทังโอเชมะข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้นะโบตับก nam bô tát ta cá a lá a tô ma tám bô ra ham tát Dô-chi-lá-ta-ri-nít-bô-tát-tê Tám-cá-cá-o-an-tám Sa-ra-nám-cá-chá-mát nám cá chá ข้าแต่รพระสงฆ์ผู้เจริญพระเจ้าทั้งหลายขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเมสิอเด็กปรินิพานไยนานแล้วกับาั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่น่ลึกอันสูงสุดขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพรเจ้าทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามะกะผู้ถึงพระรัตนาจัยเป็นสารณะตลอดชีวิตตั้งแต่ปีถ้าเพ้าทั้งหลายขอปฏิญาณตนว่าจะปฏิบัติตนเป็นผู้มีศรัทธาในพระรัตนาจัยตั้งใจรักษาศีลไม่เชื่อถือบงงคลอื่นก่าว ไม่สเวสวบนนอกพระพุทธศาสนามันสร้างบุญกุชศลในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนา